สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่กับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะณัฐก็มีรถคันนี้มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Honda mobilio นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ รถปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ Honda นะคะ แล้วก็ตัดผสมด้วยรังผึ้งนะคะ สวยงามแบบนี้เลย โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector โคมใสๆขาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ อ่า คันนี้เป็นล้อแม็กนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระดับหนึ่งนะคะ ช่วงล่างสภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลย คันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตรงแถบด้านล่างเขาจะเป็นสีดำนะคะ คันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้ทั้งสี่ด้านเลยนะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ มือจับประตูสีด้านสีเดียวกับตัวรถนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะ คันนี้จริงๆแล้วเดิมทีคันนี้นะคะ เขาจะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ แต่ว่าเจ้าของเก่าอ่ะเขาไปถอดเบาะข้างหลังออกนะคะ ก็ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของด้านหลังให้มากขึ้นนะคะ ไฟท้ายก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะ ด้านล่างติดในส่วนของไฟทับทิมมาให้เรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังสองจุดนะคะ คันนี้ติดสปอยเลอร์มารอบคันเลยนะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามด้านหลังนะคะ เห็นชัดเจนนะ กระจกด้านหลังมีก้านใบปัดน้ำฝนให้ติดตัวไร้ฝ้าให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ เขาไปติดตรงไฟตรงที่สองเท้ามาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะคะ สภาพพวงมาลัยก็สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม ได้นะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือ ปรับได้สี่ระดับนะคะ มีช่องวางแก้วให้สองใบนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำโดยได้สีแดงสภาพสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นสามที่นั่งนะ ด้านหลังอันนี้เขาดึงเบาะพับลงนะคะ เผื่อว่าเราจะเข้าแบบ พับลงได้อะมันพับเบาะลงได้เผื่อเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะ เป็นแถวที่สองเนี่ยสามที่นั่งนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำให้นะ คันนี้จริงๆมันเป็นรถห้าอ่าแฮชแบ็กห้าประตูเนาะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งแต่ว่าเจ้าของเดิมอะค่ะ เหมือนเขาอะไปถอดเบาะข้างหลังออกนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ หรือว่าลูกค้าจะเอาไปใส่เบาะกลับเหมือนเดิมก็ได้นะคะ แต่ว่าเนี้ยเจ้าของเก่าเขาถอดออกไปนะคะ มีในส่วนของถาดท้ายวางให้เรียบร้อยแล้วนะ มีช่องวางแก้วด้านหลังให้นะคะ ก็เพิ่มพื้นที่นะ เผื่อลูกค้าบางท่านแบบขายของตามตลาดนั้นแบบนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Honda mobilio คันนี้นะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เทค นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเดิมเครื่องเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีการยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องมาอย่างแน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบประวัติจากทางศูนย์บริการได้เลยนะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ ยังอยู่รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆสวยงามเลย หัวน็อตด้านในนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนี่เด่นๆเลยนะคะ ฝากระโปรงนะ สวยงาม ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Honda mobilio หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ รถปี สองพันสิบห้า ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้ก็จะตกอยู่ผ่อน จะตกผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะ หรือโทรหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นัดด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ ในการอัปเดตคลิปรถเข้าใหม่ ให้ลูกค้าได้ชมกันในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่อยู่รับชมรับฟังมาจนจบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ไอดิ่งให้ครับบ๊ายบาย